โอเคก็ต้องขอกราบสวัสดีคนดูทุกคนกันด้วยนะครับผม ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TCV Gaming กันนั่นเองนะ วันนี้เราอยู่กันที่ VIP Store Shop นะครับผมก็เราก็จะมาแจกโค้ดกันนะครับวันนี้โอเค ก็เราไม่รีรอกันเลยดีกว่าให้ทุกคนเข้ามาที่เติมโค้ดเลยนะครับผม กดกรอกโค้ดตามผมนะครับ ใส่โค้ดนี้นะครับ VIP แล้วก็ 4 นั่นเองนะครับผม กดตรวจสอบการทำรายการได้เลยนะครับ โอเคนะครับและโค้ดสำเร็จนั่นเองนะครับผม เข้าไปในบัญชีของ เรานะครับผมก็เช็คว่าเข้าหรือเปล่าของเราก็เข้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม โอเคนะครับสำหรับใครที่สนใจ ID นะครับผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คอมเมนต์อีกเช่นเคยนะครับผมก็ มี ID ราคาแบบ งบประหยัดนั่นเองนะครับผมมีแบบ 99 point กับ 69 point หรือว่าจะเป็นเกมสุ่มเพชรก็มี ส่วนวิธีการเติมเงินก็สามารถเติมได้ทางช่องทางนี้เลยนะครับผม สำหรับคนที่เติมไม่เป็นสามารถดูวิดีโอทางด้านล่างนี้ก็เติมได้เลยนะครับผมก็ ประมาณนี้ละกันนะครับผมก็ โอเคถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องด้วยนะครับผมก็ ไว้เจอกันคลิปหน้าว่าจะเป็นคลิปอะไรนะครับผม บ๊ายบายครับ